มาจับปิงปองได้นะคะเพราะหลายคนมาจับก็ได้3ตัว2ตัวกันไปเยอะมากนะคะ ได้แล้ว ปิงปองเรา ได้ปิงปองเรียบร้อยแล้ว ฮานอยกับลาวเด้อฮานอยกับลาวเด้อ แป๊บหนึ่งนะคะแต่งภาพแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะเป็นดราม่าอีกนะคะ อ่ะ สวัสดี 39,000 คนเตรียมตัวเลยนะคะ ทีมงานกำลังรันนะคะกำลังรันให้ในกลุ่มนะคะขอลงในกลุ่มก่อนนะคะ ขอลงในกลุ่มก่อนสักประเดี๋ยวแป๊บๆนะคะแล้วเราก็จะแจกที่หน้าไลฟ์นะคะใครอยู่ในกลุ่มกดออกแล้วก็ไปดูในกลุ่มก่อนนะคะอ่ะสวัสดี 37,000 คนนะคะ ทุกคนค่ะเราไปได้แค่2รุ่นเองนะคะเหรียญปู่รุ่นรวยมหารวย499 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวย499 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ธูปทำพิธีปลุกเสกมาแล้วนะคะเฮงปังแน่นอนนะคะ และเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ หนึ่งให้ราคาวันนี้นะคะ299 บาทจะส่งฟรี1ให้100คนแรก100คนแรก299 บาทจะส่งฟรีนะคะเลขธูปถ้าหนึ่งไม่ได้ไลฟ์อ่ะไม่ได้เลขธูปหนึ่งอาจจะไม่ได้ไลฟ์แจกนะคะแต่หนึ่งจะลงให้ในกลุ่ม VIP ซึ่งหนึ่งจะบอกก่อนว่า คนที่ดูนอกไลฟ์อ่ะรบกวนนะคะไอคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มอ่ะรบกวนนะคะ อย่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็ตามอย่าไปแคปอันอื่นมาลงว่าอันนี้อันนี้อันนี้อันไหนที่แอดมินรันให้นั่นคือของจริงนะคะสังเกตจากแอดมินเป็นหลักนะคะไม่ต้องแบบแคปที่อื่นมาลงเพราะถ้าเราเห็นเราจะขออนุญาตลบออกจากกลุ่มเลยใครไปเอาเลขอื่นมาลงไปเอาเลขนั้นมาใช่ไหมคะใช่ไหมคะถ้าอยู่ในกลุ่มแล้วเอาเลขที่อื่นมาถามเนี่ย คือลูกค้าไม่ต้องอยู่ดีกว่าเพราะเราจะลงในกลุ่มก่อนอยู่แล้วนะคะเราก็จะทำให้แอดมินทำการลบออกจากกลุ่มไปเลยนะคะลบลูกค้าออกจากกลุ่มไปเลยนะคะเพราะว่าลูกค้าเอามาถามมันเกิดความสับสนลูกค้าท่านอื่นก็จะงงว่าแบบของจริงหรือของปลอมอยู่ในกลุ่มแล้วอยู่เฉยๆเลยค่ะแล้วก็รอดูแนวทางเลยนะคะเพราะเดี๋ยวเรารันไปปั๊บเนี่ยคุณก็ ไปหาซื้อได้เลยนะคะเพราะว่า ถ้าคุณเอาที่นั่นเอาที่นี่เอาข้างนอกมาถามทั้งที่คุณอยู่ในกลุ่มจริงอยู่แล้วอะแต่คุณเอาเลขจากกลุ่มอื่นกลุ่มปลอมหน้าเพจหน้าเฟซคนนั้นแชร์อันนี้คนนี้แชร์นู้นแล้วคุณก็เอามาถามอะ คุณไม่ต้องอยู่ดีกว่าคุณรอดูของปลอมของคุณดีกว่านะคะ เพราะว่า หนึ่งก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันค่ะบอกเลยว่า มันเมื่อยแหมมันเมื่อยค่ะย่ำนั่นก็ทะเลาะกันอันใดของแท้อันใดของปลอมอันใดของแท้ ถ้าเราเจอนะคะถ้าลูกค้าท่านใดเห็นนะคะว่ามีคนแบบคนนี้แคปมาอีกแล้วคนนี้แคปมาอีกแล้วมาบอกในกลุ่มเนี่ยคนนี้แคปอันของปลอมอีกแล้วค่ะเอาของปลอมมาถามอีกแล้วค่ะลูกค้าแจ้งแอดมินมานะคะเดี๋ยวให้แอดมินทำการลบออกจากกลุ่มนะคะเพราะถือว่าผิดกฎของกลุ่มนะคะไม่เอาแนวทางที่อื่นมาลงนะคะ อยู่ในกลุ่มแล้วรอเลขเฉยๆเลยค่ะสวยๆเลยค่ะ ปังเน่ปังอีหลีค่ะพี่น้องอ่ะ299 บาทจะส่งฟรีเป็นเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์299 บาทจัดส่งฟรีรุ่นมหาโภคทรัพย์หนึ่งให้วันนี้ราคา299นะปกติ399นะคะเพราะว่าหนึ่งจะปิดการเข้ากลุ่มนะ งวดนี้นะคะหนึ่งหวังว่ารางวัลใหญ่ขอเป็นเพจเรานะคะรางวัลแบบรางวัลที่1นะคะขอเป็นเพจเรานะคะขอแบบโอ้ยลูกค้าถูกรางวัลที่1นะคะมารีวิวกันนะคะหลายๆเลยค่ะพี่น้องอาจจะไม่ได้แคปลงนะคะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ปกติก็เดินทางมาหากันได้นะคะหนึ่งก็อยู่ก็แจ้งกับแอดมินนะคะว่ามาหาอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าบางคนเดินทางมาไม่ได้เจอหนึ่งเพราะว่าหนึ่งไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าหนึ่งอยู่หนึ่งก็จะต้อนรับด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าเดินทางมาเยอะๆบางทีรับไม่ได้เพราะว่า เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดแล้วตอนนี้สถานการณ์โควิดจริงๆแล้วก็ยังไม่อยากให้เดินทางเท่าไหร่เลยค่ะอันตราย299 บาทจัดส่งฟรีค่ะเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ค่ะ ต่อที่ธูปแล้วกันค่ะทุกคนค่ะธูป1ชุดลูกค้าจะได้ไปทั้งหมด10ชิ้น ธูปทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วธูปที่1ใช้จุดก็คือธูปอันนี้ค่ะธูปที่ลูกค้าบูชาไปลูกค้าได้ไปแล้วจุดแล้วเฮงแล้วปังก็คือธูปอันนี้ค่ะเพราะหนึ่งทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วค่ะใครอยากได้ลูกค้า CF เลยค่ะ159 บาทจัดส่งฟรี159 บาทจัดส่งฟรีนะคะใครอยากได้ CF เลยลูกค้าขาเครื่องรางล้านหนึ่งไม่ใช่ราคาเป็นพันไม่ใช่ราคาเป็นหมื่นสวัสดีคุณนายมดด้วยนะคะไม่ใช่ราคาเป็นพันไม่ใช่ราคาเป็นหมื่นนะคะหนึ่งปล่อยให้บูชาราคาเท่านี้นะคะหากลูกค้าสะดวกใจบูชาไปแล้วไม่ลำบากตัวเองมันไม่ถึงขั้นจะต้องกู้หนี้ยืมสินมาบูชาแน่นอนหนึ่งมั่นใจ ธูป159 บาทจัดส่งฟรีนะคะถ้าใครบอกว่าโอ๊ยแพง เชิญที่อื่นได้เลยหนูไม่ว่านะคือหนูจะบอกก่อนนะลูกค้าค่ะเวลาที่เราจะบูชาถ้าเราไม่สะดวกใจไม่โอเคไม่ต้องบูชาหนูไม่ว่าเลยที่อื่นนะคะปล่อยกัน499 299 599 999ยังมีนะคะแต่หนึ่งเนี่ย เปิดในราคา159 บาทส่งฟรีค่าส่งไม่ต้องเสียส่งฟรีให้นะคะ ใครที่อยากได้ก็บูชานะคะปี่เซียะเครื่องรางหนึ่งราคาหลักร้อยค่ะหนึ่งไม่ได้เปิดราคาหลักพันในบริษัทไม่มีชิ้นไหนราคา 1,000 เลยนะคะ ไม่มีชิ้นไหนราคาพันเลยอ่ะต่อที่รุ่นหินถูกหวยค่ะ หินถูกหวยนี่ขออนุญาตพูดถึงนิดนึงนะคะในขณะที่รอแอดมิน run เสร็จนะคะแอดมิน run เสร็จแล้วหนึ่งจะปล่อยปิงปองหน้าไลฟ์เลยนะคะ หินถูกหวยค่ะเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยค่ะสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ไม่เคยได้เลย ซื้ออะไรก็ไม่เคยถูกกับเขาเลย ซื้อชั้นบนก็ลืมเดินลงไปซื้อชั้นล่าง ซื้อด้านหน้าก็ลืมซื้อด้านหลัง จะไปไหนก็ไม่ได้กลับไปอย่างเดียวลืมกลับ ไม่มีดวงด้านนี้ แนะนำให้ลูกค้าลองบูชาเป็นเส้นแรกค่ะ บูชาไปแล้วหนึ่งการันตีว่าไม่มีใครบูชาไปแล้วไม่ได้เงินคืนเพราะว่าลูกค้าบูชาไปแล้วเฮงปังมากๆรุ่นนี้เป็นรุ่น number one ที่สุดของร้านหนึ่งแล้วคือรุ่นหินถูกหวย ใครอยากได้ CF 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ลูกค้าขา ไม่อยากบูชาไม่ต้องบูชาไม่ศรัทธาไม่ต้องบูชาไปเครื่องรางหรืออะไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหากลูกค้าบูชาไปแล้วไม่ศรัทธาไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาลูกค้าก็ไม่สำเร็จแล้วราคาที่หนึ่งปล่อยหนึ่งไม่ได้ปล่อยในราคาแพงนะคะหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งปล่อยในราคาที่ต่ำมากๆและลูกค้าบูชาไปแล้วนะคะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ลูกค้าเฮงปังลูกค้าบูชาไป299 บาทลูกค้าถูกหวยกับหนูรอบเดียวลูกค้าได้เกินค่าบูชาแล้วค่ะ บูชาของแม่เกือบทุกอย่างขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกค้าบูชากับหนูไป299 บาทลูกค้าถูกหวยกับหนูรอบเดียวเกินค่าบูชาแล้วค่ะลูกค้าบูชาถูกหวยไป1เส้นถูกหวยรางวัลที่1ลูกค้าได้กำไรไปเท่าไหร่คะคิดเลยค่ะลูกค้าบูชาไปแล้วลูกค้าถูกชั้นบน100 บาทลูกค้าได้กำไรเท่าไหร่คะลูกค้าบูชาไปแล้วถูกชั้นล่างแค่50 บาทลูกค้าได้กำไรเท่าไหร่คะลูกค้าถูกแค่10 บาทลูกค้าได้กำไรเท่าไหร่คะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงอะไรนะคะพูดถึงถูกกับไม่ถูกถูกต้องกับไม่ถูกต้องนะคะ หินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ บูชาหินถูกหวยไปเดินเดินไปจับลอตเตอรี่1ใบปุ๊บถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว 2,000 บาทลูกค้าได้กำไรเท่าไหร่คะ บูชาไปแล้วใส่ติดตัวจนตายค่ะลูกค้าบูชาไปแล้วใส่ติดตัวจนตาย เฉลี่ยกันเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยลูกค้าบูชาไปแล้วลูกค้าใส่1ปีบูชา1ปีลูกค้าเฮงปังสัก1ครั้งลูกค้าก็ได้เกินค่าบูชาแล้วค่ะ1ปีลูกค้าใส่แล้วหารเฉลี่ยตกวันละไม่ถึง1บาท ใครอยากได้ CF เลยค่ะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้หินถูกหวยปังมากแม่หนูกล้าพูดคำนี้เลยค่ะเพราะหินถูกหวยหนูเปิดให้คนบูชาเนี่ย หลาย หลักล้านเส้นได้ นะคะเพราะบอกเลยว่าปังโคตรโคตร โคตรจะปังเลยปังมากๆใครอยากได้ CF มา299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ต่อที่ปีเสียดูซับค่ะปีเสียดูซับต้องใช้คำว่าเป็นของมันต้องมีลูกค้าจะต้องพูดคำว่าปีเสียดูซับของมันต้องมีปีเสียดูซับเน้นด้านไหนคะเสริมดวงในด้านของอำนาจบารมีน่าเกรงขามกำจัดศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีดวงตกปีชงทำมาหากินไม่ขึ้นและคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินปีเสียดูซับจะเปิดดวงในเรื่องของการเงินค่ะเรียกเงินเรียกทองกินเงินกินทองเข้ามาแบบนับไม่ทันและนับไม่ถ้วนลูกค้าหนึ่งจะชอบนิยมบูชาคู่นี้เป็นหลักใครมีคู่นี้ ใครมีคู่นี้บ้างยกมือหน่อยค่ะใครมีคู่นี้บ้างยกมือหน่อยค่ะโชว์แฮนหน่อยใครมีคู่นี้บ้างลูกค้าบางคนบอกพี่ไม่เคยมีโชคในด้านนี้เลยพี่บูชาไปแล้วพี่ถูกหวยบ่อยมากเห็นถูกหวยปังจริงขอบคุณมากๆเลยค่ะแต่พอพี่ปังจริงแต่พี่ปังแบบ10 บาท20 บาทพี่ปังแบบ50 บาทแต่พอพี่บูชาคู่กันพี่ปัง100พี่ปัง500พี่ปังพันพี่ปัง3บนพี่ปัง2ล่าง พี่ปังมากๆคือหนึ่งจะบอกก่อนว่าคนที่บูชาคู่กันนะคะ บูชาไปแล้วจะปังเฮงปังถูก หวยถูกลอตเตอรี่และจะเก็บเงินอยู่ปีเสียดูซับเนี่ยเน้นในเรื่องของการเงินนะคะเน้นอำนาจบารมีหน้าเกรงขามดวงตกปีชงบางคนทำอะไรติดขัดทำอะไรไม่ราบรื่นเหมือนจะสำเร็จก็ไม่สำเร็จเหมือนจะดีก็ไม่ดีสวัสดีพี่โบด้วยค่ะมีค่ะเห็นไหมหลายคนจะมีคู่นี้นะคะ จะทำอะไรแบบเหมือนจะสำเร็จและเหมือนจะได้และเหมือนจะสุดและเหมือนจะดีและเหมือนจะเหมือนแล้วใกล้แล้วไม่สำเร็จคือไม่มีดวงแบบ เขาเรียกว่าอะไรทำอะไรไม่ราบรื่นดวงติดขัดแนะนำให้ลูกค้าบูชาเส้นปีเสียดูซับสีดำเส้นนี้นะคะโดนด่าเยอะอยู่ค่ะ ก็เป็นความตั้งใจเป็นเจตนาของเรานะที่แบบตั้งใจจะทำเอาคือไม่โฟกัส เอา กล่องเป็นอย่างนี่ เอากล่องคือบ่โฟกัส หวี กล้องไม่โฟกัส เอามันโฟกัสพื้นทุกอย่าง แต่ว่ามันไม่โฟกัสโทรศัพท์ เอา กล้องบ่โฟกัสพี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เอาเป็นกล้องหน้า มันไม่โฟกัสอะ มันเป็นอย่างวะมันบ่โฟกัส สาธุสาธุนะคะ